หมดไปของสิ่งที่เกิดแล้วมีแล้วขึ้นมาเนี่ยแล้วมันหมดไปหายไปเนี่ย อันนี้นิโรธ แต่ถ้ากระดาษเนี่ยไม่มีตั้งแต่แรก นะไม่มีตั้งแต่แรกกระดาษเสื่อมจะมีไหม ไม่มี กระดาษดับมีไหม ไม่มี สิ่งใดไม่มีตั้งแต่แรก แล้วความดับแห่งกระดาษนี้จะมีมาได้ไหม ไม่ได้ความดับอย่างเนี้ยที่เหตุเนี่ยมันไม่มีตั้งแต่แรกเนี่ยเรียกนิรุชติ คืออันตรธาน พระองค์จึงบอกว่าอานนท์ถ้าชาติคือการเกิดเนี่ยไม่มีโดยประการทั้งปวงคือเกิดเนี่ยไม่มีมาเลยนะ แก่และตายจะมีขึ้นมาได้ไหม ไม่ได้ แก่และตายมีไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยเรียกนิรุชติ มันไม่มีตั้งแต่เกิดไม่มี แต่ถ้าสิ่งใดที่เกิดมีแล้วมันเสื่อมจนกระทั่งมันหมดหายไป อันเนี้ยนิโรธ ดับ ฉะนั้นความดับมันมาจากเกิดเสื่อมดับ นี่ ต่างกันนิดเดียวเห็นไหม อ่าพระพุทธเจ้าละเอียดมาก